สวัสดีครับ อยู่ผมชวน Food Car เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่บ้านเห็นไหมบรรยากาศรถจอดอยู่บ้านอ่านะครับ อยู่บ้านวันนี้ นี่เหงื่อท่วมเลยนะครับ ร้อนๆแบบนี้อยากกินเมนูที่แบบแซ่บๆหน่อยนะครับ วันนี้คุณแฟนจัดมาให้นะครับ ผมเป็นส้มตำนะครับ ช่วงบ่ายๆกันเลยนะครับ นี่มีอะไรครับ เป็นกุ้งนะ แล้วก็ ตีนไก่ครับ หรือเล็บมือนางนะครับ ผมเป็นส้มตำอย่างนี้มาดูดิครับ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะครับ แหม ซัดส้มตำก่อนเลยนะครับผม อืมใช้ได้ครับส้มตำอร่อยอยู่ อืมกินกุ้งเข้าไปอืม กุ้งกรอบครับผมดีมาก อืมขอคลุกเคล้าหน่อยแล้วกัน อืมท่วมๆหน่อยนะครับ แหมวันหยุดทั้งทีก็ต้องจัดเต็มกันหน่อยครับ มาลองเล็บมือนางกันหน่อยนะครับ นี่ อืม อืมสุดยอด ไม่ค่อยเผ็ดนะครับ เผ็ดกำลังดี ดูดิ ขอพริกใหญ่ๆเลย กุ้งหน่อย อืม กรอบ สุดยอดจริง เมนูวันหยุด เจอกันครับผม